ก่อน
ก้า
ค่ะ วันนี้น้องเอแคร์จะมา แกะอะไรเอ่ย
นี่
นี่
นี่ น้องเอแคร์อยากได้สีไหนคะ ชี้ให้เพื่อนๆดูค่ะ
นี่
สีม่วงค่ะ น้องเอแคร์อยากได้สีม่วงนะคะ
เด็ก
อ่า มาแกะกันเลยค่ะ
ไล่
ไม่ยากไม่ยาก
เอาไปแช่ตู้เย็นเลย
มาแกะกันเลยนะคะ ว่าน้องเอแคร์จะได้อะไร
มีกลิ่นไหม
มั่ง
อ่า
เย็นเลยค่ะมันอิ่มแล้วอ่ะ
ได้สีอะไรคะ ยัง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  ไม่ใช่ค่ะ ของอยู่ข้างในค่ะ
คุณไง
ข้างในค่ะได้สีเขียว
ตามมายัง
<laughs> แอบผิดหวังนิดหน่อยค่ะ ไม่ใช่สีที่ตัวเองชอบ
รีวิวนี้ด้วยรีวิวนี้ด้วย รีวิวนี้ด้วย
ไม่ใช่ น้องได้สีเขียวนะคะ เป็นสติ๊กสีเขียว เป็นกำไลแขนใช่ไหมลูก
กล้องนี้แหละ
ใช่ไหมคะ อ่ะ เอามาใส่แขนค่ะ
นี่ค่ะมีนมหมูด้วยนะคะ
เอาแขนมาใส่ค่ะ โอ้
เอา
แล้วก็มีขนมอันนี้นะคะ
เสร็จยัง
ข้างในก็จะเป็นขนม
จะกิน
ขนมรูปอะไรลูกเอามาให้เพื่อนๆดูสิคะ
มันไหวเหรอ จะกินนะมันไหวอยู่เหรอ
ไหวครับแต่ไม่หมดหรอก
เอาโชว์กล้องค่ะ เอาโชว์กล้องไปให้รูปอะไรคะ
เฉย
รูปสตีทค่ะ เห็นไหม
โอ้โห
โอ
ไม่รู้รู้จะตาย
้
เออ
แป๊บนึง
ไอ้นี่
นี่นะคะ
อืมกลิ่น
เดี๋ยว
อ่ะ จบการรีวิวก่อน สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะกล้องก่อนสวัสดีค่
ก้า
ยายหาตลาดไหม
ะ
เนี่ย